สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube All We Are Oneness นะคะ พบกับหมอน้ำ Nam Banthita นะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปอ่านหนังสือนะคะ หนังสือที่ชื่อว่าคำสอนจากโอรินนะคะ กุญแจสู่พลังอำนาจภายในและการเปลี่ยนแปลงทางจิตวิญญาณ ซึ่งวันนี้จะเป็นการอ่านในบทที่แปดให้ฟังนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าใครเพิ่งเข้ามาฟังก็ฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ หรือว่าถ้าเกิดใครอยากไปฟังเจ็ดบทย้อนหลังที่อ่านไปแล้วนะคะ หมอน้ำก็จะใส่เป็น playlist ไว้ให้นะคะ playlist นี้ชื่อว่าคำสอนนะคะจากโอริน โอรินเป็นใครนะคะ เป็นภูมิปัญญาไร้กาลเวลาที่ได้รับการสื่อจากจิตวิญญาณที่เป็นพลังงานขั้นสูง ซึ่งเธอเรียกตัวเองว่าโอริน ฉันคือครูทางจิตวิญญาณ ฉันอยู่ในมิติที่วิทยาศาสตร์ของเธออธิบายไม่ได้นะคะ ก็มีทั้งหมด สิบเก้า บทนะคะ วันนี้ก็จะเป็นบทที่แปด ทุกวันจันทร์หมอน้ำก็จะมาอ่านนะคะ เอ่อ หนังสือนะคะ ที่ชื่อคำสอนจากโอรินให้ฟังนะคะ เพราะว่าเห็นว่ามันมีประโยชน์นะคะ ในการที่ใครที่ เอ่อ รักในการที่จะพัฒนาตนเองเพื่อให้เติบโตทางจิตวิญญาณนะคะ อ่ะ เราไปเริ่มฟังกันเลยนะคะ บทที่แปด ตัวตนย่อย ผสานตัวตนที่แยกจากกันให้เป็นหนึ่งเดียว ทุกคนมีอัตลักษณ์ และบทบาทหลากหลายที่เรียกว่าตัวตนย่อย ตัวตนเหล่านี้ดำรงอยู่ในตัวเธอทุกคน ตัวอย่างเช่น อาจมีด้านหนึ่งของเธอที่หุนหันพลันแล่น ขณะที่อีกด้านหนึ่งก็รอบคอบระมัดระวัง อาจมีอีกด้านที่ไม่ต้องการให้ผู้อื่นโกรธ หรือด้านที่อยากเป็นที่ต้องการของผู้อื่น อาจมีด้านที่หวาดกลัวหรือกังวลกับอนาคต หรือด้านที่จมดิ่ง ชอบนึกถึงสถานการณ์ที่เจ็บปวดในอดีตและกลับมาครุ่นคิดตลอดเวลา ในการเดินทางผ่านชาติภพนี้ ทุกด้านเหล่านี้จะถูกรู้จักและเข้าใจในระดับที่สูงขึ้น การเรียนรู้ที่จะไม่ยึดติดตัวตนย่อยว่าเป็นตัวตนที่แท้จริงของเธอ จะช่วยให้เธอเป็นอิสระ และยกระดับตัวตนต่างๆขึ้นสู่การรับรู้ เส้นทางสู่ตัวตนขั้นสูง คือการผสานตัวตนทุกด้าน หรือตัวตนย่อย เข้าด้วยกันกับตัวตนที่แท้จริง เสียงที่เคยบอกว่าเธอไม่มีความสามารถ ไม่ใช่เสียงจากตัวตนขั้นสูง แต่มาจากตัวตนด้านที่ต้องการความรักและการยอมรับ และรอที่จะได้รับวิสัยทัศน์ขั้นสูง ตัวตนเหล่านี้ดำรงอยู่ในตัวเธอ รอคอยการเยียวยาและการหลอมรวม ด้วยความเข้าใจขั้นสูง ตัวตนเหล่านี้อาจก่อตัวขึ้นช่วงประสบภาวะวิกฤต หรือยึดถือสภาพความจริง และคำสั่งสอนที่รับมาจากพ่อแม่และเพื่อนๆ ตัวอย่างเช่น ถ้าเธอรู้สึกว่าตนเองมักดึงดูดความสัมพันธ์ที่ผิดพลาดเข้ามาในชีวิต เป็นไปได้ว่าตัวตนบางด้านกำลังชักนำความสัมพันธ์ที่ถอดแบบ มาจากภาพฝังใจในอดีต เป็นไปได้ว่าพ่อแม่เคยปฏิเสธเธอ ตัวตนด้านนี้จึงมีภาพฝังใจว่าการถูกปฏิเสธคือส่วนหนึ่งของความรัก ตัวตนด้านนี้อาจช่วยดึงดูดเพื่อนฝูงที่เข้ามาในชีวิตเธอ ดังนั้น เธอจะต้องเข้าใจว่าตัวตนนี้พยายามทำสิ่งดีๆให้เธออยู่ แม้ว่าเธอจะถูกเพื่อนปฏิเสธในตอนท้าย เธอต้องไม่โทษตัวเอง ถ้าเธอชักนำความสัมพันธ์แบบเดิม เข้ามาซ้ำแล้วซ้ำเล่า เพราะการสลายรูปแบบพฤติกรรมหรือความสัมพันธ์แบบเดิมๆ คือการพัฒนาจิตวิญญาณอีกวิธีหนึ่ง ถึงเวลาแล้วที่เธอจะต้องรับรู้ตัวตนด้านนี้ พูดคุยกับเขาและสร้างภาพความรักในแบบที่เธอต้องการขึ้นมาแทน เธออาจมีตัวตนบางด้านที่เชื่อเรื่องความขาดแคลน ซึ่งเป็นความเชื่อที่โลกนี้มีสิ่งต่างๆไม่เพียงพอ ไม่ว่าจะเป็นผู้ชาย ผู้หญิง ความรัก เงิน และอื่นๆอีกมากมาย เป็นเรื่องดีถ้าเธอพูดคุยกับตัวตนนี้ และสร้างภาพความสมบูรณ์พูนสุขขึ้นมาแทน ลองหยุดคิดสักนิด สมมุติว่าเธอมีชีวิตอยู่ได้อีกหกเดือน มีเรื่องสำคัญใดที่เธออยากทำให้เสร็จ และทิ้งไว้ให้คนข้างหลัง เธอจะเปลี่ยนแปลงอะไรในชีวิตทันที ตอนนี้เธอมีข้อจำกัดอะไรบ้างที่อยากขจัดออกไป ถ้าเธอจะมอบของขวัญสักอย่างให้กับโลกนี้ สิ่งนั้นคืออะไร การเปลี่ยนแปลงสำคัญ เพื่อการเข้าถึงตัวตนขั้นสูงนั้น เกิดขึ้นได้ทั้งจากการรับรู้ตัวตนขั้นสูง และการพัฒนาด้านต่างๆในตัวเธอ ตัวตนย่อยของเธอ คือตัวตนที่ยังไม่ได้ผสานเข้ากับตัวตนขั้นสูง การจะเปลี่ยนภาพฝังใจในอดีตที่ตัวตนเหล่านี้ยึดถือ ไว้นั้นทำได้ง่ายมากๆ โดยเริ่มจากการตั้งใจฟังเสียงความคิดภายในตัวเธอ เมื่อได้ยินเสียงความคิดที่เกิดขึ้นบ่อยๆ เช่น ความสงสัย ก็ให้เข้าใจว่ามันคือตัวตนด้านที่กำลังร้องขอวิสัยทัศน์และความเชื่อใหม่ เธอสามารถตอบสนองต่อเสียงที่เธอรู้ว่าไม่ใช่เสียงจากตัวตนขั้นสูง โดยรับฟังและพูดคุยกับตัวตนเหล่านี้ แสดงวิสัยทัศน์ขั้นสูง ให้พวกเขาได้เข้าใจ ตัวตนเหล่านี้แค่ไม่รู้ว่าเธอได้เปลี่ยนกรอบที่ใช้ในการสร้างโลกแห่งความเป็นจริงไปแล้ว จุดมุ่งหมายขั้นสูงหรือวิสัยทัศน์ขั้นสูงที่ว่านี้คืออะไร ทุกคนไม่ได้เกิดมาเพียงเพื่อพัฒนาทางจิตวิญญาณ แต่ยังเพื่อช่วยโลกนี้อีกด้วย เธอเกิดมาในฐานะมนุษย์ เพื่อช่วยให้มนุษยชาติอยู่ดีมีสุข การที่สิ่งต่างๆเกิดขึ้นอย่างง่ายดาย และประตูทุกบานเปิดทางให้นั่น เป็นเพราะเธอไม่เพียงใช้ ไม่เพียงกำลังใช้ชีวิตตามจุดมุ่งหมายขั้นสูงของตนอยู่ แต่ยังกำลังถักทอมันเข้ากับวิสัยทัศน์ขั้นสูงของมนุษยชาติไปพร้อมกัน เธอเกิดมาเพื่อพัฒนาคุณสมบัติบางอย่างในตัวเธอ และบรรลุจุดจุดมุ่งหมายขั้นสูงของเธอ เธอรู้ได้ว่าคุณสมบัตินั้นคืออะไร โดยดูจากความท้าทายต่างๆที่เข้ามาสู่ชีวิตเธออย่างต่อเนื่อง ซึ่งอาจเป็นเหตุการณ์ที่ดูไม่เกี่ยวข้องกันเลย ทว่ามีรูปแบบบางอย่างร่วมกัน ซึ่งเธอต้องเรียนรู้ เป็นบทเรียนที่เธอดึงดูดเข้ามาในชีวิต ทุกคนเกิดมาพร้อมจุดมุ่งหมายขั้นสูงและวิสัยทัศน์ขั้นสูง เส้นทางชีวิตของเธอในชาติภพนี้ คือการค้นพบวิสัยทัศน์ขั้นสูงและทำให้มันกลายเป็นจริง ความท้าทายของตัวตนขั้นสูง คือเพียรเปิดดวงตาให้เธอเห็นตัวตนที่แท้จริง และช่วยให้ตัวตนนั้นแสดงศักยภาพออกไปในวงกว้าง บางคนอาจสนใจเรื่องใดเรื่องใดเรื่องหนึ่งเป็นพิเศษ และเจาะลึกลงไปในรายละเอียด ขณะที่อีกคนอาจชอบแสวงหาความรู้เรื่องใหม่ แต่การผสานตัวตนด้านต่างๆเข้ากับตัวตนขั้นสูง คือจุดมุ่งหมายอย่างหนึ่งในการวิวัฒนาการของจิตวิญญาณ ตัวตนขั้นสูงจะอยู่พ้นจากโลกของการแยกขั้ว แต่ละเสียงในตัวเธอมุ่งไปในการพัฒนาสร้างตัวตนด้านตรงข้ามขึ้นมา นั่นหมายถึงเธออาจมีด้านที่อนุรักษ์นิยมมากๆ ต้องการให้ชีวิตเป็นเหมือนเดิม ไม่ชอบการเปลี่ยนแปลง เธอจะมีตัวตนด้านตรงข้าม ซึ่งชอบทำตามสัญชาตญาณ รักอิสระและชอบการเปลี่ยนแปลง เธอจะพบว่าตัวตนสองด้านนี้มักจะมีความขัดแย้งกันอยู่เสมอ ภายในตัวเธอมีตัวตนหลายด้าน ถ้าตัวตนหนึ่งพูดอย่างหนึ่ง ก็จะมีอีกตัวตนหนึ่งพูดตรงข้ามเสมอ การหาข้อยุติระหว่างตัวตนสองด้าน จะช่วยให้เธอเข้าถึงตัวตนขั้นสูง วิธีหนึ่งที่เธอทำได้คือ ให้ตัวตนทั้งสองด้านได้พูดคุยกัน เมื่อใดก็ตามที่เธออยู่ในสถานการณ์ที่ตัดสินใจไม่ถูก ตัวตนหนึ่งอาจบอกว่าแก้ปัญหาด้วยวิธีการนี้สิ อีกตัวตนอาจบอกว่าไม่ใช่ต้องทำอีกวิธี เธอสามารถมองว่าตัวตนทั้งสองกำลังขัดแย้งกัน ให้จินตนาการว่าตัวตนทั้งสองอยู่บนมือของเธอแต่ละข้าง และสร้างบทสนทนาระหว่างทั้งสองฝ่ายขึ้น ให้ต่างฝ่ายต่างแสดงเจตนาดีต่อเธอออกมา และบอกให้อีกฝ่ายรู้ แล้วเธอจะหาข้อยุติที่ดีต่อทั้งสองฝ่ายได้ บอกให้ตัวตนทั้งสองรู้ว่าเธอมีเป้าหมายชีวิตอะไร ที่กำลังพยายามอยู่ และขอให้พวกเขาช่วยเธอ ตัวตนแต่ละด้านมีของขวัญให้เธอ และจะเป็นเพื่อนคอยช่วยเหลือเธอคิดทุกเสียงผุดขึ้นเพื่อช่วยเธอ
เสียงความ
เพียงแต่มันอาจยังไม่เห็นภาพสิ่งที่เธอต้องการอย่างกระจ่าง หรืออาจเห็นภาพเก่าเมื่อหลายปีก่อน และยังคงช่วยเธอด้วยเงื่อนไขเดิมอยู่ ตัวอย่างเช่น ตัวตนขี้กลัว อาจกำลังพยายามปกป้องเธอด้วยวิธีการที่คิดว่าดีที่สุด เส้นทางชีวิตของเธอในชาติภพนี้ คือการผสานตัวตนด้านต่างๆ เข้ากับจุดมุ่งหมายขั้นสูงและวิสัยทัศน์ขั้นสูง จงเรียนรู้ที่จะมอบความรักแก่ตนเอง ด้านตัวตนต่างๆของเธอ เพราะเมื่อเธอรักตัวตนต่างๆเหล่านี้ เธอกำลังเริ่มผสานพวกเขาให้เป็นหนึ่งเดียวกับตัวตนขั้นสูงของเธอ ก็จบนะคะสำหรับคลิปนะคะ การอ่านหนังสือเสียงบทที่แปดเนาะ เดี๋ยวสัปดาห์หน้านะคะ วันจันทร์ก็หมอน้ำก็จะมาอ่านบทที่เก้าให้ฟังนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์กับผู้ฟังนะคะ ได้ไม่มากก็น้อยเนาะ ก็ขอบคุณนะคะที่ติดตามนะคะ ฟัง แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง YouTube นะคะ อ วี อาร์ เน็ต และช่อง YouTube Nam Banthita นะคะ พบกับหมอน้ำใหม่ในคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ